กล้องตรงรุ่น สาม รูปแบบสำหรับ Toyota Alphard ทำให้คุณสามารถเห็นผู้โดยสารภายในรถ เห็นด้านข้างของรถ และเห็นด้านหน้าของรถที่ไม่เหมือนใคร สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับผมคลิปนี้จะพูดถึงอุปกรณ์ที่ช่วยเราสามารถขับขี่ได้อย่างง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น นี่คือกล้องตรงรุ่นของ Toyota Alphard ครับมี สาม ตัวครับ อันแรกคือเป็นกล้องที่เป็นกล้องทางด้านหน้านะครับ เป็นแบบ Multi View สามารถที่จะมองเห็นด้านหน้าแบบพาโนรามาแบ่งครึ่งซ้ายขวาหรือมองพื้นก็ได้ครับ กล้องตัวที่สองครับคือเป็นกล้องที่เป็นกล้องแบบสำหรับใครที่มีลูกเล็กเนี่ยผมว่าชอบแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นกล้องที่มองเข้ามาในรถนะครับ อยู่ทางด้านในรถเอาไว้ สอง ลูก และกล้องนี้นะครับมีระบบอินฟราเรดด้วยครับ มองที่มืดได้ครับ ตัวที่สามนะครับผมเป็นกล้องด้านข้างครับผมเป็น multi view เช่นกันครับทำให้เราสามารถเห็นฟุตบาทในการถอยจอดได้ง่ายที่สุดในแบบที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ แล้วก็มันสามารถมีปุ่มในการเปลี่ยนมุมมองได้ด้วยครับ และตัวสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่กล้องครับ แต่เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เราสามารถสวิตช์มุมกล้องใช้งานร่วมกันต่างๆ ได้ไปชมกันเลยครับ คอนเซปต์กล้องเหล่านี้นะครับจะเหมาะมากสำหรับใครที่มีรถที่มีฟังก์ชันของ Rear Cross Traffic Alert หรือ อาร์ ซี ที เอ เพราะว่าฟังก์ชันนี้จะมาพร้อมรถและมาพร้อมกล้องไม่สามารถถอดเปลี่ยนกล้องได้พอถอดปุ๊บฟังก์ชันจะหายไปกล้องตัวนี้สามารถไป Input ได้เฉพาะจอของ Alpine นะครับจอญี่ปุ่นจะไม่สามารถ Input ได้แต่ Humming เราเองเนี่ยมีจอตัวอื่นที่สามารถใส่แทนจอญี่ปุ่นได้ และเป็นแบบตรงรุ่นเลยนะครับที่รองรับในส่วนของ Rear Cross Traffic Alert หรือ อาร์ ซี ที เอ และก็สามารถเพิ่ม Input ของกล้องเหล่านี้เข้าไปได้กล้องตัวแรกนะครับผมว่าอันนี้ถูกใจหลายๆคนที่มีลูกเล็กๆเลยครับเพราะว่าเป็นกล้องที่ส่องภายในรถนะครับมองไปในตำแหน่งของผู้โดยสารทางด้านหลังครับมาดูกันนะครับผมรหัสรุ่นนะครับ พี เค จี ซี อาร์ หนึ่งพัน เอ วี กล้องตัวนี้ครับจะมาพร้อมชุดคิดติดตั้งภายในรถโดยเฉพาะนะครับเรียกว่าให้มุมมองที่พอดีเป๊ะมากๆนะครับอ่าอันนี้เป็นชุดสายนะครับแล้วเดี๋ยวให้ดูอันนี้ครับผมนี่อันนี้นะครับอันนี้เป็นตัวชุดในการติดตั้งตัวกล้องนะครับซึ่งออกแบบมาพอดีเป๊ะสวยงามนะครับมีตัวเบ้ามาให้นะครับแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมีความพิเศษมากกว่ากล้องตัวอื่นๆเลยครับเพราะว่าเป็นกล้องที่มีอินฟราเรดถึงสองตัวนะครับนั่นหมายความว่าในสภาวะแสงปกติก็มองเห็นและในสภาวะที่เราขับตอนกลางคืนก็มาอินฟราเรดก็ยังสามารถส่องและมองเห็นได้นั่นหมายความว่าข้อดีนะครับการมีกล้องตัวนี้สมมุติว่ารถหลายๆคันที่ติดจอเพดานขนาดใหญ่สิบห้านิ้วเนี่ยผู้ขับเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นด้านหลังนะครับพอมองกระจกมองหลังไปปุ๊บเห็นจอเต็มๆเลยไม่สามารถทำอะไรได้เพราะฉะนั้นการมีกล้องตัวนี้ช่วยนะครับเราสามารถกดในปุ่มแสดงกล้องปุ๊บขึ้นมาแล้วก็ขับไปข้างหลังดูการ์ตูนหรือทำอะไรหรือหลับก็แล้วแต่ก็ยังสามารถมองเห็นนี่คือชุดกล้องที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยต้องถูกใจแน่นอนครับกล้องหน้านี่เป็นกล้องหน้าแบบตรงรุ่นสลับ Toyota Alphard เลยนะครับแบบมาพร้อมชุดคิดติดตั้งแบบสวยหรูมากๆรหัสนะครับ พี เค จี ซี สอง องพันห้า เอฟ ดี วาย สอง เอ วี สอง ยาวมาก นี่คือชุด kit ติดตั้งของเขานะจริงๆจะมีชุดสายไฟต่างๆด้วยครับ ออกแบบมาพอดีเป๊ะสำหรับ Toyota Alphard โดยเฉพาะ นี่ครับตำแหน่งของด้านหน้าเราไม่จำเป็นต้องเจาะนะครับ ตัวรถก็แค่ถอดของเก่าออก แล้วก็ใส่ตัวชิ้นใหม่เข้าไปพร้อมกับกล้องตัวนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ งานพรีเมียมเหมือนกับที่มาจากโรงงานเลย ส่วนตัวกล้องตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องแบบ Multi View คือ หนึ่ง มุมกล้องเองสามารถทำงานได้ถึง สาม รูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งครับเป็นมุมมองแบบพาโนรามามองเห็นข้างหน้านะครับเห็นทุกอย่างเลย นะครับมุมที่สองคือแบบแบ่งครึ่งหน้าจอ ถ้าเราขับรถออกไปตรงซอยหรืออะไรที่แบบมองแล้วมุมอับสายตาเรามองไม่เห็นว่ามีคนเดินไหมมีมอเตอร์ไซค์ไหมกล้องนี้สามารถกดปุ๊บ แบ่งหน้าจอครับแบ่งเป็นซ้ายแบ่งเป็นขวาให้เราสามารถเห็นรถที่วิ่งมาข้างหน้าได้ และมุมมองที่สามครับคือมุมมองลงพื้นครับถ้าถ้าเกิดใครมีรถที่มีสเกิร์ตสวยๆเนี่ยนะแล้วไม่อยากจะให้สเกิร์ตเรามีการแตกชนง่ายๆกล้องนี้ช่วยมากๆครับให้เราสามารถถอยจอดได้อย่างสะดวกสบายมากๆครับตัวที่สามนะครับที่จะคุยกันก็คือเรื่องของกล้องข้างกันบ้างครับ กล้องข้างเนี่ยครับจริงๆแล้วผมเป็นอะไรที่ที่ชอบมากๆและ Alpine ทำมาหลายปีแล้วนะครับคือเป็นกล้องที่ทำให้เราสามารถถอยจอดด้านข้างได้ง่ายที่สุดแบบที่เราไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะครับคือเวลาถอยจอดรถขนาดใหญ่เนี่ยมุมมองด้านซ้ายหน้าเนี่ยเราอาจต้องใช้วิธีกะคร่าวๆถึงแม้เขาจะมีตัวเล็กๆให้เรามองกระจกแต่ว่ามองจากระยะไกลขนาดเล็กเรามองไม่ชัดหรอกครับกล้องตัวนี้นะครับจะมาพร้อมชุด kit ติดตั้งเช่นเดียวกันนะครับนี่ครับอันนี้คือจะไปยึดอยู่ตรงตำแหน่งกระจกมองข้าง ซึ่ง Alpine จะมีตัวไซส์เป๊ะมาให้ว่าตรงอยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็ยึดนะครับไม่ต้อง calibrate ทั้งสิ้นนะครับแล้วจะมาพร้อมตัวกล้องนี่ครับกล้องด้านข้างตรงนี้ นะครับซึ่งพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่ากล้องตัวนี้จะเป็นแบบ multi view นะครับไม่ใช่กล้องแค่มุมเดียวอย่างเดียวนะครับตัวนี้นี่ เป็นกล้อง side camera นะครับพร้อมชุด kit แล้วเขาจะมีตัวนี้มาให้ด้วยครับ เป็นเขาเรียกว่าตัว สวิตช์ในการ control Alpine ทำมาประณีตมากนี่ครับ เป็นลักษณะไซส์เบ้าตรงรุ่นของของรถโตโยต้าเองครับ เราสามารถกดเปลี่ยนมุมมองได้ กดกดกด มุมมองที่เกิดขึ้นคืออะไรบ้างครับ มุมมองแรกนะครับ ก็คือเขาจะมองลงพื้นมองไปทางซ้าย เพราะฉะนั้นเวลาเราเลี้ยวเข้าจอดรถเนี่ยครับ เราจะรู้เลยครับว่าเราห่างฟุตบาทแค่ไหน เราหักได้อย่างสะดวกสบายนะครับ รวมถึงที่เราถอยเริ่มเริ่มถอยจอดปุ๊บ ก็สามารถเปลี่ยนมุมมองให้มองย้อนกลับมาได้ เพราะมุมกล้องมันจะกว้างมองย้อนได้ กับมุมมองสุดท้ายเนี่ยผมว่าบ้านเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่ที่ญี่ปุ่นใช้บ่อยมากครับ เพราะว่าการจอดในที่ซองขนาดเล็กเนี่ยเขาใช้วิธีการพับกระจกนะครับ พับกระจกเข้า แล้วเปลี่ยนมุมกล้องเนี่ยให้มองย้อนกลับไปได้ เพราะฉะนั้นในพื้นที่แคบๆที่เราพับกระจกก็ยังสามารถถอยได้อย่างสะดวกสบายครับตรงนี้เลยครับผม สุดท้ายนะครับก็คือตัว Control นะครับ ตัวนี้ครับก็คือสมมุติว่าในกรณีที่ว่าถ้าเราอยากจะใส่กล้องมากกว่า หนึ่ง ตัวในระบบแบบนี้นะครับ อันนี้ที่เรากำลังคุยคือ หนึ่ง ตัวต่อ หนึ่ง ระบบถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการใส่กล้องมากกว่า หนึ่ง ตัวในระบบ เราจะมีตัวนี้ครับเขาเรียกว่าตัว Camera Selector นะครับ แล้วมาพร้อมปุ่มตัวควบคุม Control อย่างนี้ขนาดเล็กครับ หมายความว่าเราสามารถที่จะสวิตช์หนึ่งเป็นกล้องตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ได้นะครับ และถ้าเกิดเป็นกล้องที่เป็นตัวกล้องเอ่อกล้องมองหน้านะครับ การสวิตช์เปลี่ยนในส่วนของเอ่อ angle ตัวกล้องเนี่ยก็จะเป็นการกดที่ปุ่มโหมดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะช่วยเราสามารถใช้ในการผสานใช้งานของกล้องทั้ง สาม รูปแบบได้อย่างง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากชุดกล้องตรงรุ่นของ Toyota Alphard ที่ Humming Car Studio คัดมาให้แบบพิเศษแล้วในร้านของเรานะครับ ยังมีอุปกรณ์ตัวอื่นที่เป็นแบบตรงรุ่นเช่นกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับผม เป็นลำโพงแบบ สาม ทาง Lift Up นะครับ ที่แบบว่าถูกออกแบบมาตรงรุ่นสำหรับ Toyota Alphard หรือ Vellfire ก็ได้นะครับ แบบ สาม ทางตรงรุ่น สุดพรีเมียมมาก ๆ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีแบบ Lift Up นะครับ คือพอเราสตาร์ทรถปุ๊บ ดอกลำโพงจะยกตัวขึ้นมากระจายเสียงเข้าสู่ผู้ฟัง พอดับรถดอกลำโพงก็ยุบตัวลง หรือสุดท้ายนะครับ เป็นส่วนของตัวทีวีเพดานแบบสุดพรีเมียมครับ คือถ้าเกิดใครต้องการทีวีเพดานที่แบบระดับพรีเมียมเนี่ย ณ ตอนนี้ไม่มีแบรนด์อื่นนอกจาก Alpine นะครับ เป็นแบบตรงรุ่นนะครับที่มาพร้อมหน้าจอสวยงาม และมีระบบ Plasma Cluster ที่สามารถสร้างอากาศที่ดีภายในรถครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการมองหาของแต่งสำหรับ Toyota Alphard หรือ Vellfire ที่แบบสุดพรีเมียม แนะนำให้มาหาเราครับที่ Humming Car Studio ครับ